สวัสดีค่ะดิฉันพิสุรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะวันนี้วันเสาร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เอ่อเวลาเขาบอกว่าเวลาก่อนตื่นตอนเช้าๆเนี่ยนะคะอ้ายถ้า เราจะเรียกสติกลับคืนมาเนี่ยนะคะคือเวลาเราจะตื่นเนี่ยแล้วก็อายุมากขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องให้ระมัดระวังต้องตะแคงขวานิดนึงแล้วค่อยพยุงตัวแต่ว่าก่อนที่เราจะลุกขึ้นก่อนจะจะตะแคงด้านขวาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้เราเอามือเนี่ยนะคะแบบประคบแบบดวงตาของเรานิดนึงนะคะเพราะว่าความอุ่นของฝ่ามือของเราเนี่ยนะคะก็จะไปแบบว่า กระทบกับประสาทสัมผัสตรงบริเวณเบ้าตาแล้วก็ทำให้เราผ่อนคลายบางคนนี่ตื่นมาอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่า
อารมณ์ไม่ดีแต่ฝันแล้วฝันมาตื่นมาอารมณ์ไม่ดี
ฝันร้ายเหรอ
ฝันร้ายฝันร้ายหรือไม่ก็มีจิตอะไรอะคิดเรื่องจากเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าการทำแบบนี้จะทำให้สติของเราเนี่ยนะคะการผ่อนคลายมันก็จะดีขึ้นแล้วเวลาช่วงเช้าที่ผ่านมาก็จะทำให้เราเนี่ยสดชื่นคือเรามีสติตั้งแต่ตื่นแล้วเรียกง่ายว่าฝึกสติตั้งแต่ก่อนที่เราจะลืมตาด้วยซ้ำนะคะอ่ะมาที่สโลกเซนปริศนาธรรม
เออเออ ตลกเซนวันนี้นะฮะบอกว่าอยู่ร่วมชายคานานปี มิรู้นาม สุดแต่ชะตากรรมชักนำไป ปราชญ์บัณฑิตโบราณไม่รู้แจ้ง นับประสาปุถุชนแจ้งอะไรนะฮะสโลกนี้แต่งด้วยอาจารย์เซนสือโถซีเซียนนะฮะราชวงศ์ถัง เขาท่านชิงหวินเนี่ยท่านท่านท่านเอาสโลกนี้มาแล้วท่านอธิบายให้ด้วยนะลองฟังคำอธิบายสโลกนี้เขาบอกว่า ถ้าเราไม่รู้จักศึกษาค้นคว้าปฏิบัติธรรม ก็ยากที่จะเข้าใจสัจธรรม เมื่อไม่เข้าใจไม่ทำความเพียรย่อมปฏิบัติธรรมไม่เป็น เมื่อปฏิบัติธรรมไม่เป็น ก็ไม่รู้จักตัวเองไม่เข้าใจตัวเองก่อนสโลกนี้สอนให้เรารู้จักตัวเองรู้จักดำเนินชีวิตไปตามกรรมจัดสรร ไปตามบุญที่กรรมแต่งดำเนินไปตามเหตุปัจจัยไม่จมปลักอยู่ในกระแสวังวนแห่งความมืดบอดไปตลอดชีวิตนี่อันนี้ท่านซิงหวินท่านอธิบายอย่างนี้นะครับ
อืมค่ะ
ให้รู้จักธรรมะ นะฮะให้รู้จักธรรมะและต้องปฏิบัติด้วยนะรู้ปฏิบัติ
ค่ะ
อะไรรู้อย่างเดียวไม่ปฏิบัติเนี่ยก็เหมือนอยู่ด้วยกันแต่ไม่รู้จักชื่อ
อืม
เออ
นะคะเหมือนในพระไตรปิฎกบอกว่าเหมือนอะไรอะ
นะครับ
ช้อนอะไม่รู้จักรสแกง
เออนั่นนะฮะ
แล้วก็ระฆังเนี่ยก็ไม่เคยเข้าไปในโบสถ์คือตีให้คนอื่นเข้า
เข้าแต่ตัวเองไม่เคยเข้า
ตัวเองไม่เคยเข้าเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
เออนั่นนะฮะ พระพุทธเจ้าถึงพูดคำหนึ่งไงว่า ต่อให้อยู่ไกลหมื่นลี้ไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าแต่ถ้าปฏิบัติธรรมก็เหมือนอยู่ใกล้ชิดพุทธองค์ใช่ไหมแต่ถ้าถือปลายสบงจีวร
ค่ะ
แต่ว่าไม่เคยปฏิบัติเลยถือว่าไม่เคยใกล้ชิดเลย
อืม
นี่ไง
ค่ะ
อันนั้นมันน่าจะเข้าใกล้ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะมันใครอยากจะใกล้ชิดพระพุทธองค์นะคะลองวันนี้นะคะคิดถึงหลักธรรมสักหนึ่งข้อ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ลองทำดูซิว่าหนึ่งข้อนี้เราทำได้หรือเปล่า
อ่า
เชื่อเลยนะคะว่าทำไม่ได้ ถ้าไม่ยังไม่เคยทำ <laughs> นี่ท้าไว้ก่อนท้าไว้ก่อน <laughs> อ่ะก็เหมือนที่แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะคุณอูช่อผกาวิริยานนท์นะคะเราก็รู้จักเธอมานานมากนะเราก็ไม่เคยรู้นะ
ครับ เนี่ย อ่า
ว่าเธอสนใจเนี่ยธรรมะก่อนพวกเราอีกนะ
เออเออ
ได้ รับธรรมะจากสมเด็จพระญาณสังวรนะคะ
สมเด็จพระสังฆราช
สังฆราชนะคะแล้วก็อุก็ก็เห็นแล้วว่าเออการได้นั่งสมาธิเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงแล้วก็โชคดีที่ตัวเองเป็นคนที่รักษาสัจจะไง มีน้องคนหนึ่งปรารถนาจะให้น้องคนหนึ่งเนี่ยเขาหายจากโรค เอส แอล อี แล้วก็เอาธรรมะเนี่ยมาช่วยแล้วก็ต้องพาน้องเข้าไปไงใช่ไหมคะเออน้องเขาหาสถานที่ได้ก็เป็น ที่เสถียรธรรมสถานตัวเองก็พาไปแล้วตัวเองก็เลยกลายเป็นคนที่ได้ใกล้ชิดแล้วก็รับใช้ท่านแม่ชีสันสนีมาเนี่ย
อืม
ร่วม ยี่สิบ ปีแล้วจากวันนั้นนะคะอ้ายนะคะอ่ะไปฟังเรื่องราวของเธอกันต่อได้เลยค่ะ
อืม
จะว่าไปโลกดิจิตอลทุกวันนี้ speed ข้างนอกรอบตัวเรามันเร็วมาก
ค่ะ
คนถึงได้ป่วยทางจิตใจกันเยอะนะคะเพราะงั้นเรายิ่งต้องจับใจเราเพื่อให้
อืม
speed ของเราเนี่ยมันมัน maintain แล้วมั่นคง
อืม
อืม
ข้างนอกมันจะเคลื่อนไหวแค่ไหนก็ตามเราก็จะสั่นน้อยลงเพราะเรามั่นคงมากขึ้นค่ะ
อืม
อืม
นี่คือสิ่งที่คุณแม่สอน
อื
อืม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 
ม
คุณแม่สันสนีสอนเขาไม่ได้พูดคำนี้นะนี่ get เอง แต่ว่าท่านจะแบบให้โฟกัสอยู่กับกายเคลื่อนไหวใจตั้งมั่น
อืม
แล้วก็ตามดูความรู้สึก เห็นเพื่อที่จะจ้าเอ๋มัน แล้วมัน bye bye เองท่านสอนง่ายอย่างเงี้ยแค่เนี้ย
อืม
อ๋อคือเจ้าเอกกับมันไอ้ไอ้ที่มันกำลังวิ่งวุ่นมาชนกันอะไรแบบนี้เนาะ
อืม
จ้าเอ๋กับความรู้สึก
อืม
แล้วความรู้สึกมันจะ bye bye เองแต่เวลาท่านสอนท่านก็บอกว่า
อืม
ก็ทุกข์มากใช่ไหมจ้าเอ๋ bye bye สิลูก
อ
อืมื
ม
เห็นแล้ววะฮะ จ้าเอ๋กับความรู้สึก
อืม
พอพูดอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะมี skill ในการกลับเข้ามาดูความรู้สึกของเรา
อืม
จากเดิมเราดูว่าไอ้คนนั้นมันทำเราไอ้คนมันออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ
อืม
ลูกศรมันก็กลับมาเป็นดูข้างในตัวเอง
อืม
มันก็คือการปฏิบัติน่ะ
อืม
พอตอนหลังท่านอธิบายบอกว่า จ้าเอ๋เนี่ยคือเห็นมันเหมือนเวลาทำทำวิปัสสนา
อืม ค่ะ
เราเห็นเราก็จะแยกออก
อืม
เป็นผู้ดูถูกไหมคะ
ค่ะ
อืม
แต่ทีนี้พอเราเห็นตอนลืมตาเนี่ยเราไม่รู้หรอกเราเป็นผู้ดูหรือเปล่ารู้แต่ว่าในวินาทีที่เราเห็นสติมันเข้ามาและในจังหวะที่เห็นเราจะไม่เป็นค่ะ
อืม
อืม
ทุกข์มีไว้ให้เห็นทุกข์ไม่ได้มีไว้ให้เป็น
อืม
อืม
ใน moment ที่คุณเห็นทุกข์ moment นั้นคุณไม่ได้เป็นทุกข์แล้วคุณเป็นอิสระจากความทุกข์แล้ว
อืม
อืม
เพราะเห็นปุ๊บมันแปลงร่างทันทีเห็นปุ๊บ bye bye ทันที
อืม
มันง่ายมากเลยอ่ะพี่แต่มันลึกซึ้งมากนะ
อืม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 
อืมอืม
ลึกซึ้งมากค่ะ
ใช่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 
อืมอืมอืม ถามนิดหนึ่งนะฮะคือด้วยความที่ผมไม่ไม่ได้สนิทกับท่านแม่ชีแต่ว่าได้อ่านงานท่านได้ฟังท่านบรรยาย
ค่ะ
ผมคิดว่าธรรมะส่วนหนึ่งของท่านเนี่ยได้เรียนรู้มาจากท่านติชนะอย่างเรื่องปัจจุบันขณะแม่ท่านแม่ชีจะพูดคำนี้บ่อย
ปัจจุบันขณะคือเวลาที่ประเสริฐที่สุด
เออ
อ่า
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า น่าจะมีการถ่ายทอดธรรมะผ่านกัน
อ่า
ระหว่างท่านติชกับคุณแม่
คือคุณแม่เนี่ยมาสายท่านอาจารย์พุทธทาส
อืม
นะคะ ท่านท่านบวชกับพระครูภาวนาท่านก็จะเน้นให้สอนปฏิจจสมุปบาทที่เสถียรธรรมสถานมีคุณแม่รันจวนมาช่วยทำคอร์สอาณานั่นสายท่านอาจารย์พุทธทาส
ครับ ฮะ
แล้วท่านก็มีโอกาสได้พบท่านติชนัททันและท่านก็มาแนวเซนอะ
อืม
ค่ะ
มาแนวง่ายๆแนวธรรมชาติน่ะ
ฮะ
คุณแม่ยังมีงานอาร์ตที่เป็นแบบตวัดผู้กันเป็นเซนนะคะ
อ่า
อ่าฮะ
แล้วก็พอช่วงท้ายก็จะเป็นทางทางทิเบตใช่ไหมคะท่านก็มาทางเรื่องของการเจริญจิตเป็นโพธิสัตว์
ฮะ ครับ
จะเป็นเรื่องของการให้เรื่องอะไรคุณแม่เคยพูดนะคะอย่างเรื่องโพธิสัตว์เนี่ยท่านพูดเลยว่าไม่มีการบรรลุธรรมที่ยังเห็นแก่ตัวอยู่
อืม
อืม
การที่เจริญคุณธรรมของพระโพธิสัตว์โดยเฉพาะองค์อารยตารามหาโพธิสัตว์ที่เป็นพระโพธิสัตว์ที่เป็นผู้หญิง
ครับ
เราไม่ได้ไปสนใจเรื่องพิธีกรรมนะแต่เอาคุณธรรมท่านมาปฏิบัติในชีวิตของเรามันทำให้เราเนี่ยสละได้มากขึ้น
อืม ครับ
แล้วนั่นแหละคือการเดินทางไปสู่การบรรลุธรรมที่แท้จริง
แล้วท่านก็ช่วยผู้หญิงเยอะมากเลยเนาะ
มากมาก
ค่ะเพราะแบบรู้จักท่านแรกๆนี่คือผู้หญิงที่ท่านบอกว่าผู้หญิงที่บางทีไม่มีที่พึ่งทางใจแล้วออกจากบ้านมาไม่รู้จะไปไหน
อืม
ท่านก็พาไปดูตอนนั้นน่ะนะคะที่ที่เพิ่งเริ่มต้น
โอ้แม่แม่รู้จักท่านสมัยนั้นเลยเหรอโอ้
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะแต่ว่าเสียดายที่แบบไม่ได้รับใช้ท่านน่ะนะคะเพราะว่าเอ่อเราก็มีงานเยอะอะไรเงี้ยท่านก็ชวนตอนนั้นเป็น
อืม
ตอนนั้นท่านทำชื่อว่าบ้านสายสัมพันธ์
จิตอาสา ค่ะ
อืม
คือพอท่านเป็นนักบวชใช่ไหมคะก็ปฏิบัติตัวเองอะปฏิบัติด้วยตัวเองไปสักพักแล้วก็มาแนวช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่นเหมือนดูเป็นงานสงเคราะห์
อืม
คือท่านบอกว่าท่านไม่ได้คิดอะไรทุกอย่างมันเป็นไปตามชะตาชีวิต
อืม
มีคนที่แบบ ท้องไม่พึงประสงค์เลี้ยงลูกแล้วคลอดลูกมาแล้วเลี้ยงไม่ได้มาหาท่าน เห็นเห็นจากในประวัติบอกท่านเคยพูดว่าเราไม่ได้บวชชีมาเพื่อมาเลี้ยงเด็กนะ
อืม
พอท่านพูดคำนั้นปฏิเสธคนไปท่านนอนไม่หลับท่านก็เลยบอกอ่ะเลี้ยง
อืม
คนนี้มาเลยนะคะผู้หญิงที่ single mom ที่แบบว่าเดือดร้อนนั่นมันคือ
อืม
ยี่สิบห้าปีหรือสามสิบปีที่แล้วอ่ะเนี่ยค่ะพอท่านเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็ท่านก็บอกว่าโหท่านไปแก้ปลายทางตอนที่มันมีปัญหาแล้ว
อืม
อืม
ใช่ไหมคะท่านก็เลยพลิกบอกว่างั้นเราจะทำงานตั้งรับ
อืม
อ๋อ
ก็เป็นคอร์สจิตประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์
เออใช่
คือวิธีการทำงานของท่านจนโปรเจกต์แบบเยอะมากเนี่ยมันค่อยๆโตอะค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยคือท่านไม่อยู่ละใครจะเป็นคนที่ดูแลสืบสานเหล่านี้คะ
ตอบคำถามแรก
อืม
งานทุกอย่างมีต่อหมด มีต่อได้ทั้งหมดและมีคนมาร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะก่อนที่ท่านจะสิ้นช่วงท้ายเนี่ยท่านให้คาถาไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้รักษาความเป็นปกติ
อืม
ทั้งความเป็นปกติของจิตเราและความเป็นเป็นปกติในการทำงานค่ะ
อืม
ทุกคนก็ทำไปโดยปกติเพราะว่าช่วงคุณแม่สักปีสุดท้ายท่านก็ลงมาในงานต่างๆน้อยมากก็เท่ากับทำเองเป็นในระดับหนึ่งนะคะเสร็จปุ๊บการทำงานสืบสานก็คือสามกลุ่มเหมือนเดิมคือหนึ่งนักบวชหญิงนะคะเรียกพุทธสาวิกาหรือแม่ชี
อืม
อืม
สองคือคนในชุมชนคนรากหญ้าที่เขาจะทำรายละเอียดทุกอย่างนะคะดูแลทั้งพื้นที่ทั้งการ service คนแล้วก็อาสาสมัครสามส่วนนี้ถ้ายังอยู่
ค่ะ
และยังประสานงานทำงานด้วยกันได้การสืบสารงานคุณแม่ไปต่อได้
อืม
แต่มันจะยิ่งใหญ่เท่าเดิมหรือมันจะตกลงน้อยกว่าเดิมก็ต้องเป็นไปตามสภาพความเป็นจริงไหมคะ
อืม
และท่านก็ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อความสำเร็จของงานแต่ท่านมีเป้าหมายเพื่อให้ทุกคนได้ใช้การเดินทางในการทำงานไปสู่การพ้นทุกข์
อืม
คือมหาศาลน่ะเมตตาใหญ่มากอะแล้วพออุ้มมานั่งทำงานอุ้มก็นึกในใจโอ๊ยฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้อ๋อ ฉันไม่มี <laughs> ก็ฉันไม่มีไง
อืม
นี่ไงก็เลยต้องฝึกให้มี
โอ้
อืม อืม
ใช่ไหมเมื่อเราเมื่อเราเห็นแล้วไงจะเอแล้วไง <laughs> เราก็ไม่หมายสิ่งนั้นไป
คือ อันนี้มันกมลนะคะ
เออ
กมลสันนะคะมันต้องแบบว่าขุดรากถอนโคน
เออเออค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาเอ่ออู้จะทำอะไรนี่คือ
อื ม
หลักคำสอนของท่านนี่ก็คือเรียกว่า คอยมาเตือนสติอุเนี่ยอยู่ตลอดเวลาไหม
เออ มันก็เตือนได้มั่งไม่ได้มั่งดิฉันก็หลุดประจำมานะคะเพราะว่าภูมิธรรมก็ยังไม่ได้สูง
อืม
แต่รู้ว่าพอคุณแม่จากไปเนี่ยมันมีความตั้งใจ ที่จะ ที่จะไม่กบฏอะ
อืม
อืม
เพราะเรารู้ว่าการกระทำของลูกศิษย์ก็จะสะท้อนความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์เนาะ
อ่าใช่
อืม
เหมือนกับก็ไม่ค่อยกล้าทำชั่วกลัวคนไปด่าครูบาอาจารย์ถ้าดิฉันไปชั่วที่ไหนด่าดิฉันอย่าไปด่าครูบาอาจารย์ดิฉันนะคะ
อืม อืมอืม
คือมันมีตรงนี้มันมีตรงนี้
ท้ายนี้มีอะไรจะฝากไหมคะเพราะว่าคนที่เคารพท่านแม่ชีศันสนีย์นี่มีแบบว่าเยอะมากเลยทีเดียวค่ะอุในฐานะที่แบบว่าผู้รับใช้ใกล้ชิดมาหลายสิบปีเลยเนาะ
ค่ะ ยี่สิบ
ยี่สิบปีค่ะค่ะ
อืม
ก็อันดับแรกอุ๊ไม่ใช่ผู้รับใช้ใกล้ชิดคนเดียวนะคะ
ค่ะ
มีคนทำงานกับท่านเยอะมากเลยนะคะ
อืม
กายสังขารของคุณแม่ยังอยู่ที่เสถียรธรรมสถานที่กรุงเทพ
อืม
นะคะแล้วก็ให้ไป กราบท่านได้เนี่ยทุกวันเลย
อืม
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ปิด
อืม
อันนี้ไปได้เลยส่วนกำหนดการที่จะสลายสังขารท่านเนี่ยตอนนี้ยังไม่มี นะคะแล้วก็ถ้าอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะมีสวดพระอภิธรรมเนี่ยทุกเย็นโดยคณะแม่ชีแต่ว่าวันอังคารซึ่งเป็นวันที่ท่านละสังขารไปเนี่ยเราก็จะจัดใหญ่นิดนึงวันอังคารก็จะแบบสวดชุดใหญ่มีรายละเอียดมากมายแล้วก็รับเจ้าภาพแล้วก็เงินทำบุญทั้งหลายแหล่เนี่ยเพื่อไปสร้างหุบเขาโพธิสัตว์ที่แก่งกระจานเพชรบุรี ที่คุณแม่เนี่ยเสกนะไม่ได้สร้างนะ
อืม
เสกพื้นที่ร้อยไร่ในเวลาปีกว่าๆช่วงโควิดอ่ะ จนแบบ เป็นรูปเป็นร่างแล้วมันเหมือนเป็นห้องแลบในการปฏิบัติธรรมที่อยู่กับธรรมชาตินะคะก็คือไปสานต่อตรงนี้ให้เสร็จเพราะงั้นการสืบสานปณิธานงานท่านหนึ่งในนั้นคือสร้างหุบเขาโพธิสัตว์ให้เสร็จแล้วก็สร้างองค์อริยตารามหาโพธิสัตว์ที่แบบสูงยี่สิบเจ็ดเมตรใหญ่ที่สุดในโลกแล้วอะค่ะประมาณนั้นเลยอะค่ะ
อืมอืมอืม
อันตรงนี้คือท่านฝากฝังเอาไว้เลยหรือเปล่าคะ
ท่านไม่ได้สั่งอะไรนะ
อืม
ท่านไม่ได้ฝากฝังนะคะ
แต่เป็นหน้าที่ลูกศิษย์ไงที่จะสานต่อใช่ไหม
อืมนึกว่าท่าน
พี่ถ้าพี่เป็นลูกศิษย์ท่านอะ
อืม
พี่ปล่อยท่านปล่อยงานค้างตึงอย่างนั้นอะพี่รับได้เหรอ
เออเห็นไหม
ถึงแม้ว่าอาจารย์ไม่ถึงแม้ว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ว่าคนเป็นศิษย์เนาะ
สำนึกไง
สำนึก
สำนึกกับความเป็นศิษย์
ในความ
ครูทำไว้ให้แล้ว
เออ
ไงว่าครูสอนให้ขนาดนั้นแล้ว
รวมทั้งท่านที่อยู่ทางบ้านที่บอกว่าอู้ชอบท่านมากศรัทธาท่านมาก
เออ
รับได้เหรอะฮะปล่อยงานท่านค้างตึงอย่างนั้นอะรับได้เหรอะฮะ
เออ
ก็เราก็สามารถที่จะร่วมบุญร่วมกุศลได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือเรียกว่างานของท่านธรรมะของท่านทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปกติ หรือว่าใครที่อยากจะบวชชีทุกเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังคงสามารถทำได้เหมือนเดิม
บวชกรุงเทพแล้วไปใช้ชีวิตหุบเขาด้วยนะ
อ่า
โอ้เดี๋ยวนี้เก๋มีแบบสองที่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็เอ่อการเล่าเรียนท่านก็ส่งเสริมการศึกษาด้วยอันนี้
เออสาวิกาสิกขาลัยปิดไปละ
ปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีคอร์สอานาปานสติศุกร์เสาร์อาทิตย์ตลอด
คือไปพักที่คือตอนนี้
ที่เสถียรกรุงเทพ
ตอนนี้คือยังไปปฏิบัติได้
ไปได้
ไปได้เหมือนเหมือนเดิมเลย
ขอโทษนะ ท่านสิ้นวันอังคารนะ
ค่ะ
วันศุกร์รับผู้ปฏิบัตินะคะ
อ๋อ
ไม่มีอะไรหยุดเลยอะทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติมากอะค่ะ
อืม
อืม
ก็เนี่ยมาตลอด
ค่ะ
ตลอดค่ะ คนบวชก็มีทุกเดือน คนปฏิบัติก็มีตลอดช่วงนี้น้อยหน่อยเพราะโควิด
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะรับน้อยลงหรืออะไรเงี้ยแต่เป็นเพราะสถานการณ์บังคับมากกว่าค่ะ แล้วก็โครงการจิตประภัสสรโรงเรียนพ่อแม่ แล้วก็โครงการรายละเอียดอื่น ๆ ก็ยังทำอยู่ แถมในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะใช้การละสังขารของท่านเนี่ย educate คนทั้งประเทศไทยให้เข้าใจเรื่องงาน palliative care
อืม
คือการดูแลในวาระสุดท้าย ซึ่งมันจะมีมิติทั้งด้านของร่างกายโดยหมอพยาบาลใช่ไหมคะ แล้วก็มีมิติ spiritual ที่เป็นเรื่องของการนำธรรมะมาใช้จริง ๆ ในนาทีที่จะต้องตาย และในนาทีที่จะต้องสูญเสียคนที่รักค่ะ แล้วอูว่ามันเป็นเหมือนเป็นเหมือนผลผลบุญน่ะ
อืม
คือจะตายสงบเนี่ย มันต้องมีวาสนาอยู่นิดนึงนะพี่
ใช่
ซึ่งต้องทำตอนเนี้ยตอนที่ยังไม่ตายเนี่ยสะสมเอาไว้
อืม
เผื่อฟลุกเนาะตอนตายจะได้ตายสงบ เพราะอูก็เชื่อว่าถ้าตายสงบเนี่ยจะไม่ไปเป็นเปรต จะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยการที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ย อันดับแรกเนี่ยถ้าเราจะไปอย่างสงบได้ขนาดนี้เราก็ต้องเริ่มสงบด้วย ไม่ใช่ไปสงบตอนนั้นไม่มีทางใช่ไหมถึงวิกฤตแล้วเนี่ย นะฮะ
และที่สำคัญนะคะ ความตายคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่จะให้ที่ทำให้เราเนี่ยละทุกอย่างได้และเข้าถึงธรรม
อ่า
อืม
อ่า
โมเมนต์ของการพูดเรื่องการตายพูดเรื่องการจากพรากจะเป็นภาวะที่เราสงบที่สุดเพราะจิตมันจะรู้เองว่าไม่เอาอะไรแล้วเพราะมันจะตายแล้วเนี่ยค่ะ
อ่า นี่คือมรณานุสติ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราต้องคิดถึงมันแล้วเราไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องอย่างชอบพูดว่ามันเป็นอมงเอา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 มงคลใช่ไหมอ่าไม่ฮะความตายเป็นความจริงเป็นธรรมชาติแล้วเราหนีไม่พ้นเออถ้ามันไม่เจอสิเราก็ไม่พูดมันต้องเจอเพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมวันนี้อย่างน้อยที่สุดวันที่เราจะออกเดินทางไกลเนี่ย
ค่ะ
เรามีเสบียง
อืม
พอ
อืม
นะฮะแต่ก็ไม่เคยเตรียมมาก่อนเนี่ยพอถึงเขาบอกไปได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีอะไรอยู่ในกระเป๋าเลย
ค่ะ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 ใช่
นะฮะ กู้ก็ไม่ได้นะครับขอโทษทำ <laughs> กุศลกู้ไม่ได้นะฮะของใครของมันนะฮะยืมแหม่มก็ไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าพวกเราก็สะสมเสบียงกันต่อไปก่อนเนาะ รีบไปนะ
ไอ้ไอ้ก็มีพอสมสมควรแล้วนะแหม่มก็มีโอ้ก็มีตั้งเยอะแล้ว
นะท่านผู้ชมก็สะสมเสบียงไปพลางๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบเดินทาง
แต่เราสะสมไว้ก่อน
เพราะว่า สะสมค่ะค่ะการสะสมก็ทำให้เราเนี่ยไม่ประมาทนะเราทำให้เราไม่ประมาทวันนี้ก็เป็นวันที่เราได้พูดคุยกันเรื่องธรรมะที่สามารถนำเอามาใช้ในชีวิตจริงของเราได้นะ
เออ เออเออ อืม
ค่ะ
คะวันนี้เรียกว่าเพื่อนเก่ามาคุยกันเรื่องธรรมะ
เออ
ดีใจมากเลยนะไม่คิดมาก่อนเลยว่าในชีวิตเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องธรรมะ
อันนี้ก็เป็นมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะ
มหัศจรรย์อย่างนึง
แต่หนังสือท่านติสมีอยู่เล่มหนึ่งชื่อว่า
ค่ะ
Miracle of Being Awake แปลว่า
ค่ะ
อ๋อ
ปาฏิหาริย์ของการตื่นอยู่
การตื่นรู้
เออ
เห็นไหมวันนี้ก็ปาฏิหาริย์มากนะเเราจะไม่คิดยังไงว่าว่าว่าอย่างพวกเรานี่จะมาคุยธรรมะกัน
ค่ะค่ะ แม้แต่พวกเราก็ยังเปลี่ยนได้นะเราก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้อนุโมทนากับอู้มากๆเลย
เออ
ขอบพระคุณที่เชิญ
นะคะ
อนุโมทนาอนุโมทนานะครับ
มาค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออ
อ่าเราเปลี่ยนได้ทุกคนก็เปลี่ยนได้นะคะวันนี้รายการธรรมในใจก็หมดเวลาลงแล้วนะคะแล้วทั้งสามคนค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
เออครับ สวัสดีครับ
พี่หนึ่งสอนลูกๆว่าชีวิตเราเนี่ยเราอย่าไปเบียดเบียนใครได้ได้แนวคิดหลักธรรมนี้มาจากที่ไหนยังไงคะ
ใช่ ประสบการณ์ตัวเองอะไรเงี้ยก็มาสอนลูกว่าเราก็ไม่เราไม่ชอบอ่ะ ใครมาเบียดเบียนเราเรายังไม่ชอบเลยใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่นอะไรที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องทำกับคนอื่นแค่นั้นเองครับ เราเป็นพ่อเป็นแม่
อืม
มีหน้าที่อยู่แหละโดยตรงคือต้องสอนลูกก็สอนไปครับ
อืม
ค่ะ
คือเขามีชีวิตของเขาแล้วครับ
อืม
เราก็แค่แนะเขาเขาจะ
ค่ะ
อืม
เชื่อไม่เชื่อก็คือเป็นเป็นบุญเป็นบาปของเขาแหละ
เรื่องของเขา พี่หนึ่งเองเป็นนักวิ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
นักวิ่งแล้วก็ ไม่มีกระเพาะ
ใช่ครับ
นะคะถูกตัดไปเพราะอะไรอะคะ
เป็นมะเร็งกระเพาะครับ
ฮะอ่ะแล้วแล้วจากจุดนี้หรือเปล่าคะถึงมาเริ่มสนใจธรรมะหรือว่าไอ้สุขภาพกาย
จริงๆเริ่มเริ่มเริ่มจากลูกป่วยก่อน
อ๋อลูกป่วย
พวกลูกๆครับ